สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้คือรถขายขนมปังนะครับ ตอนที่ยังไม่มีอะไรใส่เข้าไปนะครับ ไม่มีตู้ ไม่มีถัง ไม่มีถาดอะไรต่างๆ นะครับ จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ไปล้างมาเมื่อกี้นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือช่องที่ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำนึ่งนะครับ หม้อที่ใช้นี่เป็นหม้อใหญ่ครับ เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่มันไม่มีที่คั่นครับ เขาเรียกว่าหม้อใช้ต้มเต้าหู้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อสาย อันนี้คือหัวแก๊สนะครับ แล้วก็สายต่อไปเรื่อยๆ จนไปถึงหน้ารถนะครับ นี่นะครับ ยาวมาถึงนี่นะครับ ตรงนี้คือหน้ารถนะครับ คือแก๊สที่ใช้นะครับ ส่วนแก๊สถังข้างหลังที่เห็นนั้นเป็นแก๊สอะไหล่ครับ เวลาแก๊สหมดก็ใช้ตัวนั้นเปลี่ยนเลยครับ ผมจะใช้ถังเล็กครับผม ที่สำคัญแนะนำนะครับ จุดนี้ให้กว้างสามารถยืนได้นะครับ จุดนี้ตัวรถพ่วงข้างกับมอไซค์ให้กว้างสามารถยืนทำได้นะครับ จะได้ไม่แคบไป ตรงนี้วางตู้ขนมปังครับผม นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านบนหลังคานี้ทำช่องให้ใส่กล่องขนมปังได้นะครับผม กว้างนิดนึงประมาณศอกหนึ่งนะครับ ความสูงนะครับ ใส่ขนมปังครับผม แล้วก็จะมีตู้ใส่ขนมปังอยู่ตรงนั้นด้วยครับ ตรงที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรถขนมปังเทวดานะครับผม นี่คือหม้อที่ใช้ต้มน้ำนะครับผม เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ไม่มีที่คั่นนะครับ นี่ครับใบเตยที่ต้มอยู่นะครับ ส่วนนี้คือตู้ขนมปังนะครับ พอดีเอารถไปล้างก็เลยยกออกมาไว้นะครับ นี่คือถาดที่ใช้นึ่งขนมปังนะครับ กว้างคูณยาว 50 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับ วางลงตรงนี้ครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ ตรงนู้นมุมนู้นก็วางตู้ขนมปังนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ช่องนี้สามารถใช้เก็บของได้นะครับ ก็จะเป็นกล่องตัวนี้ครับ กล่องใส่ขนมปังก็เอาเก็บลงข้างล่างได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ไม่เข้าใจ สนใจ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ 0928038590 นี่ครับ เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้มาวางข้างบน แล้วก็มันจะมาตั้งข้างล่างนี้นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะทำเป็นสองท่อนนะครับ เป็น EP 1 EP 2 นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ